อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ Please subscribe and hit the bell.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญไปเปิดตู้เย็นมานะคะ พบเจอกับข้าว2อย่างนะคะ นั่นก็คือผัดโซบะเจนะคะ แล้วก็ผัดหอยลายนั่นเองเนาะ เดี๋ยวขวัญจะเอา2อย่างเนี่ยมาผัดด้วยกันให้เป็น1เมนูนั่นเองนะคะ เมนูนี้ขวัญจะทำง่ายๆนะคะ สไตล์ขวัญเนาะ ก่อนอื่นเลยตั้งไฟ ตั้งกระทะให้เรียบร้อยนะ ไอหอยลายอะค่ะ หอยลายมันจะมีความเผ็ดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขวัญจะต้มเอาความเผ็ดออกไปสักรอบหนึ่งก่อนเนาะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้มล้างความเผ็ดออกนะ รอให้มันเดือดสักเล็กน้อยนะคะ เราค่อยเอาขึ้นเนาะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดเราก็จะตักออกมาพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งไฟใหม่นะคะ อันนี้ขวัญใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ นิดเดียว แล้วก็เราก็จะมาผัด เส้นโซบะเจของเรานะคะ ว่าโซบะเจจริงๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆแบบ อยากเปลี่ยนเมนูนะคะ ผัดเลย จากมาม่าผัดหอยลายนะคะ เป็น ผัดโซบะหอยลายนั่นเองนะคะ ผัดให้พออุ่นๆเนาะ นะคะ หอยลายค่ะ ใส่ปรุงรสหน่อยนะคะ ซีอิ๊ว นิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปนะคะ ก็เอาน้ำที่เราต้มหอยลายเมื่อกี้ นะคะ ใส่เติมลงไปนิดนึง เติมลงไปนิดนึงนะคะ ชิมรส ถ้าชอบหวานใส่หวานนะคะ เพราะว่ายังมีรสสดอยู่ อันนี้ขวัญขอหวานอีกนิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบเลย อย่างบางคนชอบเผ็ดนะคะ ก็ไม่ต้องต้มก็ได้เนาะ ใส่ไปได้เลย นี่ขนาดต้มแล้วยังมีรสสดอยู่เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้ผัดโซบะหอยลายนะคะ เป็นเมนูที่ไม่จำเจแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ สามารถกินได้นะ เด็กๆก็กินได้นะ ถ้าเติมความหวานเข้าไปแล้วลดความเผ็ดนะคะ ก็กินได้ไม่เบื่อเลยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ ไม่รู้จะเอากับข้าวที่เหลือในตู้เย็นมาทำอะไรนั่นเองนะคะ วันนี้ขวัญต้องไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ขวัญด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ